ช่วงวันหยุดยาวฉันกับเพื่อนนัดกันว่าจะไปตั้งแคมป์กันที่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งหนึ่ง แต่เมื่อถึงวันที่นัดเพื่อนของฉันโทรมาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุอาจจะมาถึงจุดนัดพบเลทกว่าเดิมประมาณ1วัน ฉันที่ยังไม่กล้าไปกางเต็นท์นอนคนเดียวเลยแวะที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวแถวนั้น เพื่อหาที่ค้างแรมรอเพื่อนสักคืน ที่พักแห่งนี้มีลักษณะเป็นกระท่อมไม้แยกเป็นหลังๆ อยู่ไม่ห่างกันมาก เมื่อเข้าไปในห้องพักฉันก็วางสัมภาระแล้วรีบเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ พออาบเสร็จแล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้องนอน ถึงเพิ่งสังเกตว่าในห้องนอนมีรูปของผู้ชายที่กำลังฉีกยิ้มอย่างน่าขนลุก แขวนอยู่ที่ผนังด้านหนึ่งของห้อง มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจมากๆ แต่ด้วยความอ่อนเพลีย ฉันเลยนอนโดยหันหลังให้รูปภาพนั้นจนผล็อยหลับไป แต่เมื่อเช้าของอีกวันมาถึง ฉันก็พบว่าห้องนั้นไม่มีรูปภาพสักรูป มีแต่หน้าต่างที่มีกระจกใสๆกั้นอยู่